วิธีสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆแบบง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือทุกครั้งที่เราเห็นอะไรก็ตามที่เราปรารถนาเราชอบเราอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ ให้เราดีดนิ้วหรือมีปฏิกิริยาว่าอืมมันคู่ควรกับฉันจังเลยอุ๊ยฉันคู่ควรที่จะได้แบบนี้จังเลยอุ๊ยฉันคู่ควรที่จะได้ความรักดีๆแบบนี้จังเลยอุ๊ยฉันคู่ควรจะมีบ้านแบบนี้จังเลยอุ๊ยฉันคู่ควรจะมีเงินแบบนี้จังเลยแต่ธรรมชาติของคนส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะไม่รู้สึกว่าเราคู่ควรที่จะได้สิ่งสิ่งนั้น เขาจะกลับกันกับสิ่งที่ครูบอกค่ะ และเขาสร้างแรงดึงดูดเหมือนกันแต่ด้านลบๆค่ะ โดยการที่เวลาเขาเห็นอะไรก็ตามที่จริงๆแล้วเขาก็อยากได้นะ แต่เขาจะมีท่าทางที่ไม่ใช่ดีดเอา แต่เขาจะ แหละ ก็งั้นๆแหละ นั่นแหละค่ะ คือการสร้างแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่ดึงดูดสิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนาเข้ามา ดังนั้นลองฝึกตัวเองค่ะ เห็นอะไรดีๆ ชอบใส่ความรู้สึกไปเลยว่า ฉันนี่แหละคู่ควร